พอเอากระเป๋าหมีแล้วนะ
พี่หมี
มาเร็วมาเร็วหาแม่ค่ะ
เอาไหม
เออจิ้ว Zen ยืนเลย
อ่ะ
เดินโอ้
เอาพี่หมีไหม
มาค่อยๆไม่เอาเหรอ แยกกระเป๋า
น่ารักนะพี่หมีอ่ะ
หมีนี่อัดวิดีโอ
พี่หมีนะเอาบ้าง
เอาไหม ไม่เอา
ไปนะนี่พ่อเข้าไปกับพี่หมีนะ
Zen บอกเอารถบึ้นๆดีกว่าหมาน้อยบึ้นๆ
ไม่ชอบพี่หมี
โอ้โห
เบาๆลูก
100 เมตรลูก บุญ ก็โยนไปอ่ะเราโยนไปใช่ไหมหล่นเลย เอาตูดลง เออ เอาตูดลง ดีมากยังไม่เก่งเอาตูดลง
ยิบเครื่องอื่นมาเราเปลี่ยน